สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นทางขึ้น Phuthok นะคะ เอส นี้เปิดตั้งแต่สองโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ตรงนี้เป็นทางขึ้น
Let's see how much reach today.
มี ทั้งหมดเจ็ดชั้น จริงๆเรากับบังเคยมาแล้วนะคะ รอบหนึ่ง ตอนนั้นไปถึงชั้นที่หก แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ วันนี้ก็เลยมาชมอีกรอบ นู่น
Wow.
สูงสูงนู่นชั้นบนสุด
This nice, huh? We have to go like this.
นี่นะคะ ทางขึ้นเป็นแบบนี้ Phuthok
Here, seven.
ภูเขาที่โดดเดี่ยว เป็นที่ตั้งของวัดเจติยาคีรีวิหาร
Yes, seven step.
วัดนี้เมื่อก่อนอาจารย์จวนนะคะ ท่านมาปฏิบัติธรรม และท่านได้สร้างทางขึ้นภูไว้ เพื่อให้ท้องที่นี้ มีความเจริญ มีเงินเข้า เพราะท่านเล็งเห็นว่าในอนาคตจะมีคนมา ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวชมเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วค่ะ สตาร์ทชั้นที่หนึ่งค่ะ เหมือนเขาเขาทำทางขึ้นใหม่ เพราะตอนนั้นมากับคุณบัง ยังยังไม่ได้บูรณะ อันนี้เหมือนทำใหม่ รู้สึกดีขึ้น เขาเรียกอะไร แข็งแรงขึ้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตรงสูงสูงนู้น เราจะไปถึงไหมนะ
Hmm, just too much.
คราวแรกเราไปถึงแค่ชั้นหก คราวนี้กะว่าจะไปให้ถึงชั้นเจ็ด ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ตอนนี้เราสองคนถึงชั้นที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม จะยังไม่ค่อยมีอะไรค่ะ พอไปถึงชั้นที่สี่ มันจะเป็นบันไดอะค่ะ วนรอบภูเขา ระยะทางแต่ละชั้นจะประมาณ สี่ร้อย เมตร ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หกเลยค่ะ จะเป็นบันไดวนรอบภูเขา แล้วเวลามองข้างล่างนะคะ วิวจะสวยมาก เดี๋ยวจะโชว์วิวให้ดูนะคะไปต่อค่ะ ชั้นที่สามอ่ะ this not much hot because here have windy
Wendy.
ชั้นนี้ขึ้นมา คือตอนที่เรามามันร้อนมากค่ะ เพราะเรามาใกล้ๆเที่ยงแล้ว แต่พอพอขึ้นมาถึงชั้นที่สี่
From your city, all right?
มันจะมีลมค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เมื่อกี้ร้อนจัดเลย แต่ดูวิวข้างล่างนะคะ มองลงไปเห็น ตรงที่ประดิษฐานอัฐิของอาจารย์จวน ใช่ค่ะ วิวจะสวยมาก แล้วบนเนี้ยลมเย็นมากค่ะ ค่อยๆ เดินตามคุณบังขึ้นไปค่ะ
From here looks like.
จริงๆระยะทางมันไม่ไกลมากนะคะ แต่มันชันค่ะ มันทำให้รู้สึกเหนื่อย <laughs> ยิ่งถ้าใครไม่เคยออกกำลังกายนะคะ จะรู้สึกว่ามันหายใจหอบแรง แนะนำให้มาตอนเช้าค่ะ ไม่ร้อนจัด อันนี้เป็นวิวลังกา วิวภูลังกาที่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ ที่เราจะไปถ้ำนาคา เดี๋ยวเราจะไปถ้ำนาคากันนะคะ วันนี้มา Phuthok ก่อน อยู่ฝั่งคนละฝั่งกัน แต่ว่ามองเห็นวิวค่ะ ตรงชั้นที่เราสองคนมา จากชั้นสี่ ตอนนี้เราถึงชั้นห้าแล้วค่ะ ใกล้จะถึงชั้นเจ็ดแล้ว มันไม่ไกลค่ะ แต่มันชัน มันเลยทำให้เหนื่อยเร็ว ตรงนี้มีแดดแรงนะคะ แต่ไม่ถือว่าร้อน เพราะมันมีลมพัดตลอด ที่สำคัญต้องทาซันบล็อกมาดีๆ แต่มันก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาตอนเช้า ชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ วิวจะสวยมาก แล้วก็ไม่ร้อนด้วย แนะนำค่ะ ตอนเช้าดีกว่า
So if you sit down and walk, it's like it's here.
<laughs> โรเตท
Yes, okay.
บางบอกมองไปข้างล่างเหมือนจะเป็นลม <laughs> เหมือนเวียนแบบเวียนหัวพอเดินมาค่อนข้างเหนื่อยโหทางน่ากลัวเหมือนกันนะคะ นี่เป็นทางเดินรอบวนรอบเขา แต่ละชั้นก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะคะ เขาบอกไว้ นี่ยังหาทางขึ้นไปชั้นหกไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน อยู่ตรงไหน เรามาเที่ยว Phuthok หลายรอบแล้วนะ คะ
Which is floor?
ยังไม่เคยขึ้นถึงชั้นเจ็ดเลยค่ะ สูงสุดแค่ชั้นหก วันนี้จะไปให้ถึงค่ะ
Six.
หาทางเจอแล้วค่ะ ทางขึ้นชั้นหกทางขึ้นชั้นหกนะคะ ชั้นแค่ไหน แค่นี้ละค่ะทุกคนก็คือชันชันชันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้ขึ้นมาถึงชั้นหกแล้ว เดี๋ยวเราจะหาทางขึ้นไปชั้นเจ็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐาน ให้นักท่องเที่ยวไหว้ แต่เรากับบางเป็นมุสลิมนะคะ ได้แค่ชื่นชมความสวยงามค่ะ ดูวิวข้างล่าง I think this way go seven floor, right?
Yes. And one way from last time we come here, one is stone down, right? This other.
Ah, this other way.
Okay, when we go down, right?
Uh-huh. View point.
This viewpoint.
ไม่รู้ This go seven, I think.
Yes.
Okay, go. เดี๋ยวตามพี่ๆเขาขึ้นไปค่ะ น่าจะเป็นทางขึ้นชั้นเจ็ดเราเป็นคนท้องถิ่นที่นี่ แต่ยังไม่เคยขึ้นไปชั้นเจ็ดเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้น เคยไปสูงสุดแค่ชั้นหก แล้วก็วนกลับทุกรอบ โอ้ย ดีทูมัดโค
Yes.
ถ้าเราไม่ผิดตรงนี้คือชั้นเจ็ดที่หลายๆท่านที่มาถึงแล้วเขาจะบอกว่ามันจะมีเหมือนเป็นต้นไม้มีป่า เป็นสวนสวรรค์ พระที่ขึ้นมาปฏิบัติธรรม ก็จะมาขึ้นถึงนี่
Yeah. Maybe from the
บันไดเล็กๆอะค่ะ
this side.
ขึ้นได้ต้องไปทีละคนค่ะ นั่นแหละที่เขาบอกชั้นเจ็ดที่มันมีต้นไม้แล้วเป็นสวนสวรรค์นะคะ หนูยังไม่เคยขึ้นถึงเลยค่ะ เนี่ยครั้งแรกที่หนูจะขึ้น
เดี๋ยวผมไปลองดูก่อน
ใช่ค่ะจะไปด้วยกันค่ะ
Huh? Are you sure?
อืมใช่เขาบอกมันจะมีบันไดเล็กๆขึ้นไป ค่ะ
This side also
อันนู้นหรือเปล่าทาง
like this maybe.
แฟนดูบอกมีทางนู้นด้วย
ทางนู้น
This is look like a danger.
หนูว่ามีสองทาง เลือกทางที่ง่าย
Antalai, Antalai.
อันตราย
Okay, okay.
โอเค โอเค เดินได้
มันไปได้ทีละคน
Yes, yes, bye, bye. Okay, okay.
อุ้ยโอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะมันจะเป็น
นะคะเขาบอกมันเป็น บันไดเล็กๆขึ้นไปค่ะชั้นเจ็ด ส่วนมากคนไปไม่ค่อยถึงค่ะ ส่วนมากจะหกแล้วก็ลงกัน
Don't have anything.
มันมีทางเดินค่ะพี่เป็นทางแคบๆ
Okay.
โอเคมันมีทางเดินนะคะมันจะเป็นทางเดิน
Oh, I mean, it's danger maybe giraffe.
Yes, this seven four, this last four.
Eh?
นี่เป็นชั้นเจ็ดนะคะทุกคน ชั้นเจ็ดขึ้นมาจะเป็นป่าเพราะว่าข้างนี้ก็เป็นภูเขาเนี่ยค่ะจะเป็นสวนป่า
How?
แล้วก็วน ลงไป
There we go.
Yes, around this only around then go down. ตอนแรกเรากับบัง ตัดสินใจลงแล้วนะคะ แต่เราคิดว่ามันต้องมีอีกชั้น ที่จะไปถึงจุดสุด ยอด ก็เลย ตัดสินใจ come come back ค่ะกลับมา แล้วขึ้นไปถึงตรงนู้น จะเป็นหิน นี่นะคะทุกคนพอมาถึงชั้นเจ็ดเขาจะเป็น ป่าไม้ มีต้นไม้ใหญ่ อ่า Phuthok เป็นภูเขาหินตัดใช่ป่ะคะ มาถึงพื้นข้างบนก็จะเป็นพื้นเรียบ แล้ว ทำไมเขาถึงบอกสวนสวรรค์เราคิดเองนะคะว่าพอเรามาถึงชั้นเจ็ดแล้วมองลงไปข้างล่างค่ะ วิวมันจะสวยมาก คือถ้าใครไม่ไม่มาถึงตรงชั้นเนี้ยนะคะก็จะไม่เห็นวิวตรงนี้ เขาก็เลยเรียกสวนสวรรค์ ก็คุ้มอยู่นะคะเพราะว่าไหนๆมาถึงชั้นหกแล้วก็ขึ้นมาชั้นเจ็ดอีกนิดเดียวอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าข้างบนสวยละค่ะแล้วก็ร่มรื่นไม่ร้อนค่ะ นี่คือความอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งนะคะเพราะตอนเดินขึ้นมาจากชั้นหนึ่งถึงชั้นสาม คือร้อนมากอบอ้าวมากแล้วเหนื่อยมากพอขึ้นมาถึงชั้นสี่คือลมโชยพัดปะทะหน้าค่ะเย็นมากรู้สึกเย็นมาก แล้วพอขึ้นถึงชั้นห้าชั้นหกก็คือไม่ร้อนละ แต่อาจจะทางชัน ถามว่าเหนื่อยไหมก็คือขึ้นไปเรื่อยๆค่ะมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่ว่าอากาศจะเย็นไม่ร้อนเลย นี่คือความอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามามันตอนเที่ยงแล้วค่ะคิดว่า มันจะร้อนมากแต่มันไม่ร้อน สวยค่ะสวย ประทับใจค่ะ อันนี้คือตรงที่เราขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเมื่อกี้นะคะ มองลงมา มองมองมองขึ้นไป จากด้านล่างคือสูงมากแล้วก็ชันมาก เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ ลงมาแล้ว กำลังจะกลับแล้วค่ะ ตรงหินก้อนนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเหมือนกับพระธาตุอินแขวน คือหินเขาได้ศูนย์พอดีกับแรงโน้มถ่วงของโลก เขาก็ไม่ร่วงลงไปข้างล่าง เป็นเรียกว่าเป็น Unseen Thailand อีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ
อันตรายอันตราย
อันนี้มันเป็นทางรอบๆเขา
อุ้ย
เอาไว้ให้คนชมวิวด้วย แล้วก็ให้เดินไปตามชั้นต่างๆ แต่นี่เราเป็นขาลงแล้วนะคะ เพราะเราขึ้นไปจนถึงชั้นสุดท้ายแล้ว
Huh, you did?
<laughs> Jerry, you do, Jerry, I'm done.
I don't.
I just take video.
อันตรายอันตรายอุ้ย go. He was go there.
เข้าไปชมความงามของพิพิธภัณฑ์
Like
จะพาขึ้นไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ ที่ประดิษฐาน พระอัฐิของพระอาจารย์จวน ตรงนี้ มีน้องหมายืนรอ ถ้าเรามา Phuthok นะคะ ไม่มาตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คค่ะ เป็นที่ที่เราสามารถรำลึกถึงบุญคุณของพระอาจารย์ ที่ท่านได้สร้าง Phuthok ไว้ให้คน ได้เข้ามา ชม ถ้ามองจากตรงนี้ ก็จะเห็น Phuthok ไปจนถึงชั้นบนเลยค่ะ สวยมาก นี่นะคะ
ลากันไปกับภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆวัด Phuthok ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ